สวัสดีครับ วันนี้จ่านันท์พาทำพาเที่ยวที่พามาลาบปลาสูดนะครับ หรือว่าปลากระสูบ ภาษากลางเนาะ เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เด้อปลาสูดนะ ห้างแดงๆอันนี้พอดีปลาผมไปยิงมาครับดำยิงมา ก็มีเตรียมเคียงไว้ก็มี ข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียมนะครับแล้วก็รากผักชีแล้วเราก็มาโขลกให้ละเอียดนะครับ ตำใส่ครกอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสนะครับ ด้วยพริกป่นนะครับ สูตรผมมีปรุงเลยนะครับไม่ได้ปรุงที่หลัง ปรุงแล้วก็ไปผัดเคียงเลยเนาะ เสร็จหลังจากนั้นก็ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายเนาะ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อ ตามด้วยรสดี รสดีก็พอประมาณนะครับพอดี สักสอง สักช้อนนึงสองช้อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วย น้ำปลาร้า ใส่หลายแซ่บหลาย นัวพร้อมเนาะ ตามด้วย น้ำปลาเนาะ หลังจากนั้นผมก็คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วก็เอามาผัดเคียงตอนนี้ผัดเคียงก็ใส่น้ำมันไปพอน้ำมันเริ่มมันฮ้อนหน่อยนึงก็เอาเคียงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนาะ เอามาใส่ในกระทะผัดความหอม นะครับให้มันหอม จามไปสามบานเจ็ดบานเนี่ยนะตอนผัดเคียง ผัดเรื่อยๆพอเริ่มเรื่องอะไรเข้าที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอาเอาหนังปลาใส่ไปหนังปลาที่เละออกจากเนื้อ ก็เอามาผัดในเคียงเลย หลังจากนั้นก็เอาเคียงที่เราผัดนะเอามาใส่ในเนื้อปลาที่สับไว้นะครับ แล้วก็ทำการ คนให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ดีใส่มือขยำเอาก็ได้ อันนี้ผมเอา ทัพพีคนเอาเนาะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะใส่ไปประมาณซีกนึงน้ำมะนาวต้นหลังบ้านผมปลูกเองนะครับ ก็สดจากหลังบ้านเลยหลังจากนั้นใส่ข้าวคั่ว จากสองทัพพีนะครับ พอให้เพิ่มความหอมเนาะถ้าใส่หลายท้องอืดเด้ออย่าไปใส่หลาย ข้าวคั่ว อันนี้ก็คลุกเคล้าให้กันเรียบร้อยตามด้วยต้นหอมผักชีที่หั่นไว้นะ ซอยละเอียดละเอียดนะครับ เป็นอันเสร็จในเรื่องของ ลาบปลาสูดนะครับแต่ถ้าใครมักสุกนะครับอันนี้ผมมีคั่วนะครับ ถ้ามักสุก อันนี้ เสร็จเรียบร้อยถ้ามักสุกก็เอาไปคั่วนะครับ ผมอันนี้ผมแบ่งครึ่งนึงคั่วแล้วก็ ครึ่งนึงเป็นลาบดิบนะครับรสชาติก็อี คนละอย่างกันนะครับถ้าคั่วก็อีออกหอมหน่อยนึงนะครับ หอมๆแล้วก็ สุก ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าใครมักดิบ ก็กินได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน มักดิบก็รสชาติที่ออกหวานกลมๆนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งโต๊ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ โอเคครับสำหรับลาบปลาสูบวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ